I dare you to fix me.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชจะมาทำเมนูนะคะทุกคน ก็เมนูตำแตงนะคะทุกคนค่ะ ก็จะมีแตงกวาเนาะป้านุชได้ สับไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดเนาะเดี๋ยวป้านุชจะหั่น ใส่ไปหน่อยนะ แล้วก็มี อะไรล่ะปูอัดนะทุกคนเนี่ยปูอัด แล้วก็มีกุ้ง กุ้งได้ไปลวกแล้วเนาะ กุ้งก็แช่แข็งนะคะทุกคนป้านุชก็เอาไปลวกน้ำร้อนเนาะให้เขาละลาย ก็ตามด้วย มะเขือเทศแล้วก็แครอทแล้วก็จะมีขนมจีนด้วยนะคะทุกคน ตำซั่วเนาะตำซั่วยั่วๆจ้าทุกคนจ้า เมนูนี้ใส่พริกไป7 เม็ดนะคะทุกคนดูนะคะว่าจะเผ็ดไหมใส่กระเทียมไป4 กลีบป้านุชชอบกระเทียม แล้วก็ตามด้วยปลาร้าด้วยนะใส่ปลาร้าด้วยมีน้ำปลาหอย กระชูรส ชูรสอยู่ทางนู้น อันนี้เป็น ตำทรายเนาะตัดนิดหน่อยทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชจะพาไปทานนะคะทุกคนจ๋าตามมาเลยนะคะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวตำพริกให้ดูก่อนเนาะ ตำพริกสักหน่อยนะทุกคน จะหาว่าป้านุชไม่ทำ ที่ตั้งก็ไม่ได้เอามานะคะทุกคนค่ะ พริก7 เม็ด จะแหลกไหมเนี่ยวันเนี้ย เหนียวมากเลยทุกคน ไม่โดนเลยอะทุกคนจ๋า ลื่นมาลื่นไปเนาะ ป้านุชชอบกระเทียมไงทุกคน ใส่กระเทียมสัก4 กลีบเนี่ย <coughs> โอ้ย เหนียวมากทุกคนจ๋าเดี๋ยวป้านุชจะตำพริกก่อนนะจ๊ะทุกคนขาเหนียวอ่ะต้องตำนานหน่อยเนาะ ตามไปชมนะจ๊ะ นี่นะคะทุกคนป้านุชก็ได้เอาข้าวโพดใส่ไปครึ่งฝักนะคะทุกคนจ๋า แล้วก็จะตามด้วยแตงเนาะ แตงแล้วก็ ขนมจีนแล้วก็ ชิมแล้วอร่อยแล้วก็กุ้งนะคะทุกคนแล้วก็ ปูอัดเนาะ ก็จะใส่รวมกันไปในนี้เลยเนาะเนี่ยเดี๋ยวป้านุชจะตำเลยนะคะทุกคน หิวแล้ว ตอนนี้ตำแตงของ ตำซั่วนะคะทุกคนเช็ดตำแตงตำขนมจีนนั่นแหละทุกคนค่ะ ตำซั่วของป้านุชก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แฟนได้ทานด้วยนะ <coughs> ทานคนเดียวเนาะ วันนี้ป้านุชก็จะแซ่บคนเดียวนะคะ ใส่ปลาร้าไปด้วย นี่เมนูยั่วๆเลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ ดูหน้าตา น่าทานไหมคะทุกคน มีกุ้งอัด มีกุ้ง มีปูอัด มีกุ้ง แล้วก็มีข้าวโพดด้วยนะ ตำรวมกันไปเลย เขาเรียกว่าตำซั่ว ยั่วๆนะจ๊ะทุกคนค่ะ ตามมานะจ๊ะ ตามมาทานด้วยกันนะจ๊ะทุกคน ตามมาตามมาเนาะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย คนเดียวก็แซ่บได้
I dare you to fix me.